เดี๋ยวลำนี้ เลื่อนมาเดี๋ยวมาทำต่อนะครับด้านหน้า ศรีสุรีครับตอนนี้กำลังปลดเชือกอยู่ เดี๋ยวเดินหน้าขึ้นมาเทียบแล้วไปแล้วครับ อุ้ย เดี๋ยวอีกประมาณสองวันนะครับเรือใหญ่จะเข้าเทียบแล้ววันนี้ เรือเล็กนะครับ ลำนี้ออกไป อีกลำเข้ามาแทนนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนลุ้นนะครับกลางวันฝนจะตกหรือเปล่า เพราะว่าร้อนมาหลายวันอยู่เหมือนกันครับ มาแล้วฮะค่อยๆไหลเข้ามานะครับ เรือเปล่าก็จะเบาหน่อย กำลัง นะครับเบี่ยงด้านนอกอยู่นะครับ ขับน้ำตีน้ำช่วงท้ายเรือฮะ